เวทีอยู่ไหนครับ ในโดมเหรอครับ
อยู่นอกโดมอีกหน้าไปโดม
หน้าไปโดมเวทีอยู่กลางแจ้งครับพ่อ แล้วฝนมาเนี่ย
ให้ให้คนกินเลี้ยงแต่ฝนไม่ได้
เป็นรถตีแอะ เฮ้ยรู้เลยว่าคงไม่มีมั้งพ่อ ผมว่าน่าจะ
ตอนแรกว่าจะกินตรงนี้ไง สายซื้อโดนมารอสปีกหักแล้ว
ทำไม
บินเล่นที่ชนไปเรื่อยเลย แต่มันไขไอ้นี่ไม่ออกไขปีกไม่ได้ มันมีเป็นปีก
โต๊ะ โดนมา
เป็นปีกแบบ
โต๊ะเท่าไหร่ สองพัน แม่ผมก็ถามราคาอยู่
ถือว่าถูกไหมนะ
อันนี้มาจากไหนครับ
มาจากตลาด
ตักได้เลยจ้าไก่
อันนี้ก็ อันนี้ให้คนตักให้หน่อย ถ้าเราตักมาเนี่ยตักไม่ถึง ก็อาจจะ
บนก่อน
มาหมดยัง
ยังเหลืออีกสองสามพัน แล้วดนตรีหมดเลยที่กำลังมา
เอา
แม่เขาคงไม่เต็มที่กลัวอะไรกลัวเล่นผิดด้วย
ไม่ได้เชิญคนเรียนเรียนหรอก เพราะว่ามันเป็นของโรงเรียนไม่ตัด
ใส่ของเท้า อันนี้อันนี้ของเขาเขียนเลยอันนี้ใส่ ข้างกัน อันนั้นใส่แม่
เป็นเขา มันบางความสามารถ
ส่วนเขาอ่ะเขาเขาออกเขาเต้า
เขาใส่ของเขา มา
เนี่ยมา แล้วก็ขายกัน
เอามา
มีพิธีมีพิธีกรพิธี
พิธีกรในในพิธีก็มี มีแต่ในพิธีหลังนี้ หลังขึ้นขึ้นมาอะไรอะไรแล้วคนนี้
มีมีพักครอบครัว คนเดียวหน้าคนเดียว
อาจยาวแล้วเรื่องนี้เดี๋ยวพัก
เทศตอน
ครึ่งโมงไปถึงครึ่งโมงเสร็จครับ
โกนเสร็จแล้วก็เทศ
เอ่อแล้วพอผมบ่ายโมงอาบน้ำหน้าเสร็จทุกวันกลับไปแต่งตัว แล้วกลับมาเทศ ประมาณห้าโมง เวลากลับมาสองโมง
ให้ช่างสาว
ไม่เองแต่ก็เนี่ยเราเอาลงเลยเรา เรามาพวกลำไย
ช่างสาวใจ
เนี่ย เสร็จเครื่องเสร็จ เสร็จปุ๊บมา เขาเขาให้พวกเบียร์ช้าง คอนเสิร์ตพวกดารามาก็เปลี่ยนเยอะหน่อย ไอ้นี่มีอะไรยังว่าง
ยังว่าง
โทรไปบอกเขาตั้งนาน
เสาร์อาทิตย์ด้วยวันงานด้วย ดีที่ว่าง เขามายังไม่รู้อ่ะ
แต่ไม่ก็มาเล่นไหนหา หา เผือก คนบันเทือนเขาต้องมาเล่น จริงๆแล้วใช่เวทีสิบสองนี้ ถ้าเกิดเวที สิบสองมันก็ต้องตู้นะ
ในบ้านพ่ออยู่ตรงไหนที่ผมจำไม่ได้
ออกจากหน้าวัดเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย น่าจะผ่านมาแล้วจำไม่ได้
สะพานเนินหินก็ผ่าน
ทีวีมันพาผมเข้าไปในเมือง ในเมือง รถเยอะมาก
มาทางไหน
มาในเมืองพ่อ
ตรงไหน
ไม่รู้ว่ามันเหมือนอยู่ในเมืองอะในตลาดอะ
ก็มีผ่านเมืองมานี่
โรงเรียนเทศบาลอะไรไม่รู้ผ่านมา
โรงเรียนเทศบาล
อ้อมไหม
อย่างนี้ครับ
ไม่รู้ผ่าน
วิ่งสามสามหนึ่งมา ไม่ได้วิ่ง จากจันทร์มาเข้าแกนมามาถึงสี่แยกปืน
ครับ
ถ้าเลี้ยวซ้ายไปไปสัตหีบเลี้ยวขวามาถึงแล้ว
เออมันพาผมไปไหนก็ไม่รู้ ตรงไปนู่นอีกแล้วก็อ้อมมา จี พี เอส พาผม
เอาปักหมุดมาเนินหิน
ตอนนี้พี่ดิงก็ปักหมุดให้หมดผมมาตาม
โอ้ย ไอ้สิริมันบอก ไปเที่ยวกัน เที่ยวกันสิริมันบอกแล้ว ต้องถามมาคนสอบถาม เห็นไหมมันแบบวิ่งตรงตรงนี้ก็ถึงแล้ว
ถ้าถูกเป็นล้านเนี่ยแก้ผ้า
เพราะว่ามันถึงทางเลี้ยวก่อน ถ้าไม่วิ่งตรงไปก็เลี้ยวขวา ถ้าถ้าวิ่งระหว่างเมืองมันจะไม่ได้แต่ถ้าเข้ามาในเขตแล้วไม่ได้ ต้องจะผ่านเข้าปากซอย
ผมไม่ได้มานานแล้วลืม
ไปตามไป
ผมผมไม่ได้ ไม่หิวก่อนกินกาแฟมาไงไม่รู้
กาแฟอยู่ไหนวะ กาแฟมีเป็นกรุ๊ป
ผมไม่ได้มาตั้ง สี่ห้าปีมั้ง
มีช่วงนี้อะไรที่ไม่ได้ไปจันทร์นานที่สุด เวลาไปไม่
ตอนนี้ที่ร้านเซ็งไปแล้วอะมีคนเซ็ง
ร้านให้ของ
ให้พ่อ
สองแสนเฉพาะสินค้านะไม่เกี่ยวกับตู้ตู้เย็นไม่เกี่ยวกับอะไร
แล้วก็มีคนทำที่ร้านเลย แล้วตอนนี้พ่อทำอยู่นู่น
เขาดูนั่นไง
ที่นั่น
เขาเช่าพื้นที่ขายของเลย
พ่อก็ตัดอยู่นะ
อยู่นั่นหมดเลยเพราะมันต้องรวมกันลงเพื่อกัน คือว่าเสียงเขากิน
มีคนเซ็งแค่ร้านค้า
มันเหมือนเซ็ตสิบเลยเซ็ตสิบเลย
จานดิงก็จะทำเปล่า
ไม่ทำ เด็กลูกนี้มันต้องหากินในโลกออนไลน์แล้วมีได้ตังค์จากเฟซบุ๊กเลย
ได้ป่ะพ่อ
ได้เดือนนี้ถ้าไม่เดือนนี้ก็เดือนหน้าได้อีกสามพันกว่า
ที่พ่อทำเป็นวิดีโออ่ะ
ไม่จะทำทำไม
เออ น่าสนใจพี่ไหม
โอ้ยรุ่นนี้มันต้องหากินแบบคนลงทุนแล้วเขาตัดเครื่องเดียวก็หากินได้ ก็เป็นสิบแล้วอ่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์ หาเงินได้เลย เราจะไปคิดเรื่องลงทุน
พ่อไปเที่ยวได้ตังค์เลย
ที่บ้านมีธุรกิจอะไรแล้วก็ถ่ายธุรกิจเราลงไปจบ แค่นั้นตอนนั้นก็งานพิเศษ ก็เลย เรายังได้อายุขนาดนี้ยังได้เงินจากเฟซบุ๊กเลยถ้าเด็กรุ่นนี้ยังไม่ดีละ
TikTok
TikTok ไม่ได้ TikTok ไม่ได้เงินจาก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 ยอดวิว ได้วิวจากจากยูทูบกับกับเฟซบุ๊ก TikTok ไม่ได้เงินจาก
TikTok ก็พอฝากตะกร้าเงี้ย
ขายของหรือหรือไลฟ์สดแล้วแบบมีคนให้ให้ของขวัญก็ยังได้แต่ยอดวิวไม่ได้ ก็ไปถ่ายมายอดวิวต้องเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดแสนแล้วยังไม่ได้เลยไม่ได้หรอก
ของพ่อได้กี่วิวได้ตังค์
ถ้าในเฟซบุ๊กนะเท่าที่ดูอ่ะแสนละสิบ
ฮะ
แสนแสนวิวอ่ะ
ได้กี่บาท
สิบเหรียญก็สามร้อย
แสนละสิบ
เขาดูดูที่ที่ได้มานะ
ถึงถึงแสนแล้วพ่อ
แสนวิวมีที่ได้มางวดที่แล้วสองแสนวิวได้มา เฮ้ยร้อยเหรียญ ได้มาร้อยเหรียญ
จ่ายเป็นเหรียญเหรอ
เอ่อเป็นอะไรก็แล้วแต่ทุกเดือนถ้าถ้าเกินร้อยเหรียญก็จะเอา ก็จะตัดยอด แล้วก็สองสามวันก็ ก็ได้มาแล้วนั่นจะ เขาไม่คิดทางโฆษณา เอาแต่โลกความจริง ในความเป็นตัวตนเรา สร้างตัวตนขึ้นมา อย่างเงี้ยสร้างตัวตนมา
จะชวนเขาเป็นครูอยู่
อะไรเราอยู่ใกล้ๆทำได้หมด เราอยู่กับอะไรก็ทำได้ไป
กี่วันครับบวช เด็ก กี่วันครับบวช
เจ็ดห้า
บอกให้นั่งสมาธิจะไปไหน
ผมไปนั่งสมาธิ
สอนให้ทำไม่ทำ กำหนดลมหายใจเข้าออกเก้าวัน
หนู หนูไม่ต้องนั่งหนูก็มีสมาธิ
ดีไหม
มีสติก็พอ
แล้วแล้วอกหักก็ตาลอยอีก
หมอนน่าจะไม่พอน่าจะเป็นหมอนข้าง ยาวเลย มันอยากเห็นที่หัวโล้นด้วย
ต้องอยู่กับตัวเองก่อนสิบวัน
แต่ต้องใส่แว่นนะถอดแว่นขอร้องเลย
ถอดไม่ได้มองไม่เห็น
เออห้ามถอดแว่น จำไม่ได้นะถ้าพี่ถอดแว่น
แต่วันฝึกสถานเราก็ได้มาบ่อยสามอย่างที่ให้ทำไป
หนูจะไป บวชเก้าวัน เดี๋ยวเราโดนไล่ออกหมดแล้ว
เฮ้ยอาจจะทำให้ให้นั่งสมาธิได้อยู่ยาว
สักภาษาหนึ่ง
เพราะถ้าเกิดนั่งสมาธิสำเร็จแล้วคนมันจะไม่อยากออกจากสมาธิ
อย่าเข้าถึงจะโดนประกาศว่ามันเป็นเจ้าวาดนี้เลย
รอนานหน่อยนะจำวันเพิ่งอายุไหร่
ในวันเพิ่งสี่สิบกว่า แล้วเดี๋ยวได้ตอนนี้ได้เลิกท่านแล้ว
เดี๋ยว
นะ
จะตีผมพอดี
ห้องน้ำห้องน้ำ
อ๋อแล้วแล้วเด็กเต้นนะก็เลย
มีแอร์ป่ะ
เขาออกไปแล้ว ตอนแรก
ติดใหม่ติดใหม่
มีแอร์นั่ง
เออใช่
จะให้ไปปักกดให้ปลาด้วยนะ
จ้าไปไหนมามา
แต่นี่มันนั่งฝั่งนี้นะ
ที่นอน
ไม่ได้หลงไปไหนก็ออกไปขวาหน่อยนึง
ออกมาเลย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 
พอมาดูไม่ใช่แล้วมันสารคามแล้ววัดน้องเหียนทั้งหมดสารคามไม่น่าจะใช่มันอยู่ในเขตพนัสด้วย
เป็นสารคามเลย
ตำบลน้องเหียน วัดน้องสัก
ผมไม่พิมพ์วัดน้องเหียนเลย
ได้ครับ
กินข้าวเลยปะ
ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ใครแบบรถจอด สองคนหลาน หลานไม่ใช่ ไม่รู้ว่าใคร
เวลาที่เราที่แรกที่เนี่ยตอนนั้นคือ